สวัสดีครับคุณผู้ชมแฟนช่องมหาเฮงรวยรวยรวยนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะ มาเล่นสงกรานต์นะฮะที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะหรือสวนใหม่ของ จังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้ก็ยังมีการ ประกวดการแข่งขันตำ อะไรข้าว เป็นภาพบรรยากาศให้ท่านดู แต่ละอำเภอทั้งหมดมี 17 อำเภอ ซึ่ง วันนี้ ได้ รับเกียรติจาก
งาน
ท่าน
มหาสงกรานต์ช้างสุรินทร์
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ประจำปีพ.ศ.
เป็นประธาน
2568 และเนื่องในวันที่
ใน
13 เมษายน
พิธีเปิด
ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
การแข่งขัน การ ตำข้าว
ขอบคุณพระครูสารมายาเฉลิมพระเกียรติและขอบคุณการช้างนะครับก็คงสืบเนื่องมาเป็นปีที่
แล้วก็ ประเพณีวันสงกรานต์
2ซึ่งก่อนหน้านั้นเราก็จัดมาแล้วนะครับไม่เพิ่งจัด2 ปีแต่จัดอยู่สถานที่อื่นนะครับเราเพิ่งย้ายมาที่นี่เป็นปีที่2ซึ่งก็ ดูแล้วนะครับคะเนด้วยสายตาทั้งปีที่ผ่านมาและปีนี้ก็มีพี่น้องสนใจมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะครับก็ในเรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากวันที่ 13 มีนาคมเป็นวันช้างไทยเรามีการจัดกิจกรรมที่บ้านตากลางตำบลกระโพงมีการเลี้ยงช้างแล้วก็วันนี้สืบเนื่องมาอีกมาถึงช่วงสงกรานต์เราก็มาเล่นสงกรานต์กับช้างนะครับขอเชิญชวนขอความร่วมมือพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ที่มาร่วมงานในวันนี้ช่วยกันแชร์ภาพบรรยากาศสงกรานต์กับช้างให้คนทั้งประเทศให้คนทั่วครับซึ่งในเวทีนี้นะครับก็เป็นเวทีที่2นะครับเรายังมีเวที ที่เกี่ยวกับมหาสงกรานต์ช้างคือการแสดงแสงสีเสียงตำนานคนเลี้ยงช้างนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็จะมีการ ซ้อมใหญ่เสมือนจริงนะครับตั้งแต่ทุ่ม 1ถึง3 ทุ่มแล้วก็วันที่ 12 วันที่ 13 ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับยังมีเวลาที่จะมาเที่ยวชมได้นะครับนั่นคือไฮไลท์จริงๆนะครับแล้วในวันนี้เรายังมีกิจกรรมรำบวงสรวงนะครับพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง โดยเทศบาลนะครับมีนางรำที่ยืนอยู่ข้างผมหลายท่าน ขอเปิดงาน มหาสงกรานต์ช้างครั้งที่2
ค่ะขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านชำนาญชื่นตานะคะที่ท่านได้ ที่องค์พระพุทธรูปก่อนนะคะท่านคะมาอะไรด้วยค่ะท่าน ด้วยค่ะ เลยค่ะ ค่ะ
ท่านนายกสวัสดีครับ
คุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมาย และการบังคับคดีชินชนะค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะพร้อมด้วยท่านอรุณรัตน์ชินชนะนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมทางท่านนายกเหล่ากาชาดค่ะจะเดินไปที่ด้านหน้าแล้วขณะนี้นะคะท่านรอต้อนรับได้เลยนะคะค่ะท่านหัวหน้าส่วนราชการรอต้อนรับได้เลยค่ะ ค่ะเชิญเลยนะคะนี่แหละค่ะคือบรรยากาศของน้ำดำหัวขอพรผู้หลัก ในสำหรับวันนี้นะคะนอกจากจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ำค่ะเวลาสักประมาณ19
อ้าวครบหนึ่งอันครบไม้โบราณหนึ่งครับนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด พลเอกบัณฑิตครับผม
พลเอกบัณฑิตครับนายอำเภอจอมพระ
และอำเภอใกล้ เอาให้
เอวมากองเชียร์มา
เพิ่มเสียงดนตรีหน่อยเร้าใจหน่อย
เอาเลยเต็มที่เลยครับคณะกรรมการ กำลังมอง
ดูครับไปตำลีลา ยอดไปเลยนะครับอำเภอบัว
เอาอำเภอเมือง
ดูกันเอาเองนะครับ ความพร้อมเพรียงของแต่ละอำเภอมีแม่พระโฆษกมาด้วยเลย น่ารักน่าชม
เอาเอวมาเอวมาเอวมา เอาตามกันไป
เอาละเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
ตอนนี้คณะกรรมการเราลงไปแล้ว
พอแต่ยุคประเทศแบบนี้เต้นให้ละกูนกรีด
ลุกกันตุ้น
ช้าช้าช้า
โอ้โหหนักอกหนักใจกรรมการมากเลยเนี่ย
โอ้มีการสาธิตการวิ่งปลาด้วยนะ
โอ้บอลบอลบอล
ต้องไม่ยามัธยมเยอะเยอะ
อำเภอเมืองอำเภอเมือง
ขอเสียงทุกอำเภอ
เอาสังขะ เอาสำโรงทาบ เอาลำดวน เอาจอมพระ
โอ้ยดูเรื่องใหญ่ เด็กใหญ่
เอาตามเข้าไปตามเข้าไป
ได้มาโชว์ให้ท่านชมวันนี้โอ้เนี่ย
เอาเอา
จริงจัง คนพูดต่างนะมัน
เสียงมาเสียงมา เสียงมา
สดใส แต่น้องคนดี ผู้ช่วยพิธีกรดูเวลาด้วย ผมมัวแต่ร้องเพลง ผู้ช่วยคณะกรรมการนะครับ ดูเวลาให้ด้วย รองผู้ว่าครับ
ยาวไป ยาวไป โยก เหนื่อยไหม
นะครับ
นายอำเภอบุญเลี้ยง เอวมา เอวมา เอวให้
นะครับ เราก็มี เอาประจำวันที่ 1 ครับ รถทะเบียน พท 963
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ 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 อยู่กันยาวนะครับ กับเราทีมบาร์ดีเจนะครับ เอาใจสายยกสายย่อสายดีเจนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ เชื่อฟัง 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 Right now, one, two, three, everybody. แรงดีมากเลย
หมดเวลา